นี่คือโลกที่คุณไม่สามารถไว้ใจสิ่งที่คุณเห็นได้ ไม่ว่าจะเป็นแกะ วัว หรือแม้แต่อะไรก็ตาม เพราะในโลกนี้มีพวกปีศาจที่พร้อมจะขย้ำคุณได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็น The Goat Man ปีศาจแพะสุดหลอน The Man from the Fog ชายผู้มาจากหมอก และ The All Seeing One ชายผู้จะเฝ้ามองเราตลอดเวลา ทั้งหมดนี้ผมได้รวมเอาไว้ใน Minecraft ไว้หมดแล้ว และทุกๆวันมันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ถ้าอยากรู้ว่าผมจะเอาชีวิตรอดยังไง ไปติดตามดูได้เลยครับ ปึ๊บ เข้าเกมมาแล้ว Watch Tower เปิดประเดิมมาเลย เปิดประเดิมมาด้วย The Watch Tower เลย เฮ้ย กว่าจะเข้าได้มันโหลด Texture Pack อยู่นาน เข้าหลุดเข้าหลุด โอ้ อะไรวะเนี่ย ผมขอไปท้าทายอำนาจมืดของทีวีแมนหน่อยแล้วกัน กลบดินตรงนี้แป๊บ โอ้ย โอ้ย ไอ้ Watch Tower มัน ไอ้ Watch Tower มัน อุ๊บ อุ๊บ โอ้ย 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 ค้าง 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 เอือบ้านพังไหมวะ โอ้ย เล่นผมซะอ่วมเลยนะ แต่ว่าโล่ก็กันมันได้นะ ดีกว่าไอ้โกดแมนละกัน ไอ้รายนั้นป้องกันอะไรมันไม่ได้เลย ปึ๊บ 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 เอ้ย อะไรอะ ฮุบ ตั้งตัวไม่ทัน โอ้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 ย เกราะแตก เกราะแตก คุณผู้ชมเกราะแตก เกราะแตก มันจะพาผมออกทะเล เกราะหัวผมพังแล้ว เอื้อ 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ แล้วมันพาผมมาอยู่ไหนเนี่ย นั่นไงบ้านผม ผมทับคิวตัวเองเลยแล้วกัน โอ้ย ผมต้องเริ่มวางแผนจัดการพวก Dweller ละ ปึ๊บ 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 โอเค เอ๊ะ ทำไมแกะตัวนั้นไม่ติด texture pack ปึ๊บ ออนแอร์ โอ้ ได้มาเยอะเลย ผมขอไปลงเหมืองดีกว่า เป้าหมายของซีรีส์นี้คือ จัดการ Dweller ทุกตัวให้ได้ ผมต้องรีบหาอาวุธ ยิ่งจัดการพวก Dweller ได้เร็วเท่าไหร่ซีรีส์นี้ยิ่งจบไว ผมจะได้ไปทำซีรีส์ยำรวมมิตรโคตรผีสักที เราต้องเดินหาเหมือง ปึ๊บ มันหายไปละ ยกเว้น Sheepman นะ เพราะ Sheepman เราจัดการมันไม่ได้ แล้วใครทักไลน์มาเมื่อกี้ตอนอัดคลิป บัตรมูลอีกคืนนี้ โอ้ย สร้างที่พักตรงนี้ก่อนละกัน ปึ๊บ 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 ไอ้แคมปัสมาอีกแล้ว ไอ้โกดแมนก็มา มาดิโกดแมน โกดแมน โกดแมน เว้ยไอ้นี่อันตรายนะเนี่ย โกดแมนไม่เห็นผมหรือยังไง หรืออะไรยังไง ไอ้แคมปัสไปสักที โอ้โอ้โอ้ ละลายน้ำ เอ้ยละลายน้ำแข็ง มันเห็นผมละมันเห็นผมแล้ว ตีไม่โดน มันเร็วจังวะ อือ อือ วิ่งไวเป็นบ้าเลย วิ่งโคตรไว ไปซะถ้ายังไม่อยากตายไอ้โกดแมน เออ โอ้ยโอซีวัน มันไปละ โกดแมนไปแล้วไอ้แคมปัสมาออซีอิงวันก็โผล่มาตาม เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวซิงวันมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย หาตัวมันไม่เจอ คุณผู้ชมผมว่าผมลองทำ intro เปิดคลิปดูดีไหม เออ โอ๊ย โอ๊ย น่าจะดีอยู่ เอางี้ไหมคุณผู้ชม ถ้าผมตาย คือจบคลิปเลยนะ แต่ไม่ได้จบซีรีส์นะ คือจบคลิปเฉยๆ ไปต่อ EP หน้า เพราะผมก็ขี้เกียจเล่นละ บ๊ายบายครับ